สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายถึงคุณสมบัติของเครื่องกำจัดไรฝุ่นนะฮะนวัตกรรม จากประเทศแคนาดานะฮะชื่อว่าตัวแบรนด์ SIRENA นั่นเอง ตัวแบรนด์ SIRENA ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นสินค้าที่ มอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์จากประเทศอิตาลีนะฮะรับประกันคุณภาพเนี่ยถึง 10 ปีเต็มด้วยกัน ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถกำจัดไรฝุ่นเนี่ยได้ 100% เต็มเลย แล้วก็มีการรับรองจากทางสถาบันต่างๆเนี่ยนะครับจากต่างประเทศเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับว่าสามารถกำจัดไรฝุ่นเนี่ยแล้วก็ตายทันทีเลยนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมเนี่ยที่เป็นระบบ water filtration system หรือเป็นระบบน้ำนั่นเองนะครับแตกต่างจากระบบทั่วไปที่มีอยู่ในตลาดนะฮะทีนี้ผมจะโชว์ให้ดูครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยเป็นระบบน้ำที่แตกต่างจากในตลาดได้ยังไงนะฮะตัวนี้เนี่ยหลักการใช้งานนะครับเราจะเติมน้ำลงไปในตัวเครื่องนะฮะหลังที่เติมน้ำไปตัวเครื่องเสร็จปุ๊บ น้ำตัวนี้เนี่ยจะเปรียบเสมือนกับตัวฟิลเตอร์ที่จะกรองสกปรกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ และจะไม่เหมือนกับเครื่องดูดฝุ่นทั่วไปที่มีอยู่ในตลาดนะครับ เครื่องดูดฝุ่นที่มีอยู่ในตลาดเนี่ยจะเป็นระบบตัว ผ้า cotton ระบบ HEPA filter นั่นเอง ซึ่ง HEPA filter เนี่ยเวลาตอนกรองนะครับ คือผ้าตัวนี้เนี่ยจะสามารถกรองได้ ด้วยอนุภาพเนี่ยไม่ถึง 0.3 ไมครอนนะฮะซึ่งเป็นอนุภาพที่ ใหญ่กว่าตัวไรฝุ่น แต่ระบบน้ำของตัว SIRENA ตัวนี้นะครับ เราจะสามารถกรองน้ำเนี่ยหรือว่ากรองสกปรกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้ 100% เต็มเลย ซึ่ง สกปรกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะถูกดักเก็บไว้ในนี้ทั้งหมด ไม่สามารถเล็ดลอดออกมาได้เลยแม้แต่นิดเดียว เนื่องจากน้ำเนี่ยมีมวลที่ค่อนข้างที่จะหนามากนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องโชว์ให้ดูนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันใช้งานยังไง ระบบน้ำเนี่ยก็คือเป็นระบบตัวกรองนั่นเองสกปรกทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะครับ ที่ถูกดูดเข้าไปเนี่ยนะฮะจะถูกดักโดยน้ำทั้งหมด นะครับ ซึ่งสามารถที่จะกรองได้ 100% เต็ม เราจะมีอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ในการทำความสะอาดหรือว่าการกำจัดไรฝุ่นอยู่ทั้งหมดเนี่ย6หัวด้วยกัน ในแต่ละหัวเนี่ยจะ ทำด้วยตัว material ของตัวขนม้า ซึ่งจะไม่มี บอกได้เลยว่าจะไม่ทำอันตรายหรือว่าไม่ทำให้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเป็นรอยได้เลย เพราะว่า ตัวขนตัวนี้ครับเป็นขนที่ค่อนข้างที่จะนุ่มมากนะฮะ6หัวมีอะไรกันบ้างเรามาดูกัน ตัวนี้เป็นตัวดูดโซฟา อันนี้เป็นตัวดูดโซฟาเหมือนกันครับแต่เป็นโซฟาขนาดใหญ่ แล้วก็จากนี้เป็นการดูดตามซอกตามมุมต่างๆนะฮะ ทีนี้มาดูถึงตัวหัวพระเอกของเราก็คือเป็นหัวตบตัวนี้นี่เอง หัวตบตัวนี้เป็นหัวตบที่เอาไว้กำจัดตัวไรฝุ่นนะฮะซึ่งคุณสมบัติเนี่ยจะเป็นระบบสั่นสะเทือน ซึ่งจะสามารถทำให้ตัวไรฝุ่นเนี่ยหลุดได้จากเตียงพูดง่ายๆคือหลุดออกจากเตียงเนี่ยได้ทันทีเลยนะฮะนี่เรามาดูกันว่าตัวนี้เนี่ยมันแรงแค่ไหนกันนะครับ เอาละ ก่อนอื่นเลยก็คือเราจะประกอบตัวสายต่อตรงนี้นะฮะเข้าด้วยกันกับตัวเครื่องก่อน พอประกอบเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต่อเชื่อม อุปกรณ์ตัวหัวตัวนี้ เข้ากับตัวหัวตบนั่นเองนะฮะ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยตบแรงขนาดไหน โอเค <coughs> เอาละ จากที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับเครื่องเนี่ยสามารถที่จะตบด้วย การหมุนของตัวไม้นะฮะ 2,500 รอบเนี่ยต่อ 1 นาที ซึ่งจะทำให้ตัวไรฝุ่นเนี่ย กระเด็นหรือว่ากระโดดออกจากเตียงนะฮะทันทีที่เราตบเลย แล้วเครื่องตัวนี้ก็จะดูดตัวไรฝุ่นทั้งหมดเนี่ยนะครับเข้ามาเก็บไว้ในตัวน้ำนี่เองนะฮะซึ่งน้ำเนี่ยตอนแรกสุดเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีขาวหลังจากที่เติมน้ำลงไปแต่หลังจากที่ดูดไรฝุ่นออกมาปุ๊บเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีดำหรือสีน้ำตาลทันทีเลยนะครับตรงนี้ โอเค เครื่องนี้นะครับไม่ได้สามารถที่จะกำจัดไรฝุ่นได้อย่างเดียวสามารถฟอกอากาศได้ภายในตัวด้วยนะฮะ ฟอกอากาศได้ยังไง ถ้าเราจะฟอกอากาศเนี่ยนะครับเราก็จะเอาตัวสายต่อตัวนี้ออกนะฮะ หลังจากตัวสายต่อตัวนี้ออกเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดทิ้งไว้แบบนี้ทั้งคืนนะฮะตัวเครื่องเนี่ยก็จะ หมุน ดูดเอาอากาศในห้องเนี่ยเข้ามาผ่านตัวน้ำ ตัวนี้นะฮะเราสามารถที่จะเอาน้ำยาฆ่าเชื้อโรคหรือจะเอาตัว น้ำยาที่เป็นน้ำยา aromatherapy นะครับหรือว่ากลิ่นต่างๆเนี่ยใส่ลงไปในนี้ได้ทันทีเลย โดยที่ ความหอมของมันเนี่ยนะฮะมันจะกระจายฟุ้งไปทั่วห้องเลยครับ น้ำเนี่ย เครื่องเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่จะดูดอากาศคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งหมดเลยเนี่ยเข้าไปอยู่ในตัวเครื่องแล้วก็เปลี่ยนจากคาร์บอนเนี่ยออกมาเป็นออกซิเจนนั่นเองนะฮะซึ่งเราสามารถที่จะได้อากาศเนี่ยที่ fresh ในทันทีเลยที่เปิดเครื่องตัวนี้ ใช้ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับต่อ 1 ห้อง โอเค step ต่อไปก็คือเราจะโชว์ให้ดูครับว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยมันตบไรฝุ่นเนี่ยได้แรงขนาดไหนนะฮะ เอาละเรามาลองจากของจริงกันดู โอเค อันนี้เป็นตัวฟูก เป็นตัว หมอนนะฮะที่มีอยู่ โอเคเรามาดูกันนะครับตัวหมอนตรงนี้ ยกตัวอย่างว่าหมอนตัวนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นเตียงนั่นเองนะครับ เราจะดูดตัวนี้ออกตัวนี้นะฮะ สังเกตดูนะครับมันจะมีเสียงนะฮะ เอามา ตรงนี้จับให้ สังเกตดูจะมีเสียงนะ เนี่ยนะฮะเสียงตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นเสียงจากตัวตบของตัวเครื่องนี่เองนะครับที่ มีอานุภาพในการ กระแทกตัวไรฝุ่นเนี่ยนะครับให้กระโดดออกมา จากฟูกหรือว่าจากเตียงนั่นเอง เราสามารถที่จะสัมผัสตัวแรงสั่นสะเทือนของตัวหมอนได้เลยนะฮะซึ่งหมอนตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ตบแล้วเนี่ยนะครับความสะอาดเนี่ยจะเห็นอย่างชัดเจนได้เลยนะครับว่าสกปรกเนี่ยออกมาเกือบทั้งหมดเลยเพราะว่าเครื่องนี้นะฮะสามารถที่จะดูดสกปรกเนี่ยได้ถึงแกนกลางของตัวหมอนได้เลยนะฮะ เอาละ ตัวนั้นก็คือวิธีการสาธิตนะฮะของตัวการตบไรฝุ่นเนี่ยที่อยู่บนหมอนแล้วก็ที่อยู่บนฟูกนั่นเองนะครับทีนี้ตัวอื่นนะครับที่มี option อื่นเนี่ยแล้วก็สามารถ apply ไปใช้ในส่วนของ หน้าต่างพื้นหรือว่าขอบสกปรกต่างๆที่อยู่ตามพื้นเองนะฮะซึ่งตัวหัวแต่ละหัวเนี่ยก็คือจะเหมาะสำหรับแต่ละหน้างานเนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะฮะอย่างตัวหัวเล็กตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะสำหรับโซฟาขนาดเล็กซึ่งตัวพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกใช้กันได้เลยนะครับ สินค้าทั้งหมดเนี่ย6 item ที่เรามีก็คือจะอยู่ในเซตของตัวสินค้าของเรานั่นเองนะครับ โอเคตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องตัวสินค้าที่ประกอบไปด้วยฟังก์ชัน การทำงานทั้งหมดแล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ ที่เขียนออกมาบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้งานยังไงแล้วมี ขั้นตอนการใช้งานยังไงบ้างนะครับรวมถึงบ่งชี้ถึงว่า วัสดุอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมีหน้าที่ไว้ใช้งานยังไงได้บ้าง โอเค step ต่อไปเนี่ยนะครับเรามาดูวิธีการ ดูแลความสะอาดกันนะฮะหลังจากที่เราดูดฝุ่นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรวมถึงตัวไรฝุ่นออกมาแล้วเนี่ย วิธีการทำความสะอาดของเครื่องฝุ่นทั่วไปทำยังไง เราก็ต้องเอาฝุ่นเนี่ยนะฮะออกจากตัวเครื่องซึ่งฝุ่นเหล่านั้นนะฮะจะฟุ้งกระจายไปเต็มบ้านหรือฟุ้งกระจายไปเต็มที่นอนเลยแล้วเรามาดูกันเครื่องตัว SIRENA ในการกำจัดไรฝุ่นตัวนี้เนี่ยนะฮะเราจะใช้วิธีการทำความสะอาดเนี่ยซึ่งทำความสะอาด โดยง่ายดายมากเอาน้ำตัวนี้เนี่ยนะฮะไปเทในห้องน้ำนะครับหรือว่าไปเทตามท่อก็แล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ล้างตัวมอเตอร์ให้สะอาด แล้วก็เก็บ อยู่ในกล่องได้เลยครับซึ่งวิธีการทำความสะอาดเนี่ยง่ายดายแค่นั้นเองใช้เวลาเนี่ยไม่ถึง3นาทีเลยครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถไปทำกิจกรรมอื่นๆต่อได้เลย โอเค นั่นก็คือ วิธีการทำงานหรือว่าคุณสมบัติคร่าวๆของตัว SIRENA นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือสามารถที่จะติดต่อได้จากบริษัท เอ็นริช ฟ็อกเกอร์ นะครับ ซึ่งเป็นผู้นำเข้าตัวเครื่อง SIRENA เนี่ย และเป็นตัวแทนจำหน่ายนี่นะครับ โดยที่ได้รับสิทธิบัตรนะฮะจากทางฝั่งของประเทศแคนาดานั่นเอง ให้เป็นตัวแทนในการขายแบรนด์นี้ในประเทศไทย หากผู้ใดสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อได้ตามที่อยู่หลังจากนี้นะครับขอบคุณครับ